สวัสดีครับ อยู่กับผมเองนะฮะ Dark Devil XD นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเข้ารหัสเพื่อนนะครับ ก็วันนี้เนี่ย King Piece เนี่ยอัปเดตตอน 5:41 หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนี่ยแหละครับ อัปเดตแล้วนะครับ หน้าปกมันเปลี่ยนไป เดี๋ยวรอก่อน นี่รหัสเพื่อนนะ รหัสเพื่อน ไม่ใช่รหัสผมเอง ก็เปลี่ยนการตันแล้วก็ผมจากเลเวล 2,000 เนี่ยเป็น 2,250 แล้วนะฮะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมก็จะรีบเข้าเลย ก็ผมเห็นว่าทำไมคนที่ add ไลน์ผมทำไมมันอยู่ในเหมือนแบบอยู่ในใต้อาคารมารินฟอร์ดอะผมจึงเนี่ยเดินเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆสุดท้ายผมไม่เจอที่ลับที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะว่ามันมี NPC ลับอยู่ในเกาะเขาทำอะไรได้บ้าง สังเกตได้จากเลยนะ ขออภัยด้วยครับผม เน็ตผมค่อนข้างช้า โอเคอ้อ ผลมังกร ยินดีด้วย ยินดีด้วย ที่สุ่มได้ โอเคฮะ คุณผู้ชมฮะ ให้เราเดินมาหลังเกาะมารินฟอร์ดนะฮะ โอ้ย ติดบั๊กบากี้เนาะเกาะนะ แล้วให้คุณผู้ชมมาเดินสักมาประมาณตรงนี้ แล้วคุณก็เดินเข้าไปนะฮะ แล้วคุณก็จะเจอกับ NPC ตัวนี้นะฮะ ชื่อว่าแฟตแมน โอ้ย ผมมังกร มันกวนตีนนะมึง เขาถามว่า if you think you are strong you can go ถ้าเกิดว่าเรากดโอเคเนี่ย มันก็จะ55แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลเวลต่ำกว่า2,000เนี่ย เอ้ย ถ้าเกิดว่าเราเลเวล อ่ะ ผมว่าน่าจะไปได้ตั้งแต่เลเวล 1,000 นะ ได้เหรอมั้ง โอเคฮะ คุณผู้ชมก็จะเห็นเป็นช่อง 016 นะฮะ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าที่อย่างนี้มันคือที่อะไรนะฮะ รอก่อนนะฮะ รำคาญเสียงเพลงจัง โอ้ย ผมมังกรอยากจะฆ่าจังเลย แต่ผมเป็นคนดีนะจ๊ะ <laughs> เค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  โอเค เนี่ยฮะ คือมันจะเหมือนเป็นเดโรซ่านะฮะ เดโรซ่า แล้วเหมือนจะมีสนามประลองมืดๆอะไรบางอย่าง แล้วมันจะพาเรา warp ไปที่อีก map หนึ่ง อีก map หนึ่งชื่อว่าโคเดนอารีนา เหมือนแบบเป็นที่ประลองเนี่ยฮะ มันมีคำว่าสตาร์ทอยู่นะฮะ แต่ผมจะพาคุณผู้ชมดูนะคะว่าสถานที่นี้มันคือสถานที่อะไร ลงน้ำไม่เสียเรื่องนะคะเพราะว่ามันดูบั๊กครับผม เราห้ามเกินออกจากเขตประมาณถึงท่อฮะ ประมาณนี้ ประมาณไหนวะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราห้ามออกจากเขต ประมาณ ตรงเนี้ย ประมาณตรงนี้ฮะ ใกล้ถึงท่อนิดนึง ก็ก่อนที่เราจะต่อสู้ เราควรเตรียมพร้อมอะไรให้ดีก่อน อย่างเช่นฮาคิสังเกต โอเค ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณพร้อมแล้วก็กดสตาร์ทเลยฮะ สาม สอง หนึ่ง wave ที่หนึ่ง มา จัดมา จัดมา เอลทอใส่เลย ผมลืมไปครับผม มอนในเดโรซ่าสามารถปล่อย skill แบบ ยิงใส่หัวใจได้นะฮะ รอก่อน wave สองแล้ว เป็นไงล่ะ skill พายุ อุ้ย โซวาร์ปก่อน โซวาร์ปก่อน เอลทอ การอัปเดตครั้งนี้มันดูแบบคุมยากมากอะ ระบบการกด skill อะ ยากมาก ยากมากเลยครับผม ผมไม่อยากจะเล่นสักเท่าไหร่ wave ที่สามแล้วนะครับผม ใครหัวใจใส่ผมวะ โซ่ ยิง ป้าง โอเค wave ที่สี่ มา wave ที่สี่แล้ว wave ที่สี่โอ้ยพลาด พลาดอีก ผมไม่รู้นะว่าในคลิปเนี่ยผมเห็น ที่เขามาสู้ในลานประลองนี้นะ ถ้าผมก็เห็นว่า เหมือนมันเป็น wave ที่ wave สูงๆอ่ะ wave น่าจะประมาณ50อ่ะ พี่เบสเขาเจอนี่ครับผมพี่เขาเจอ บอสรออ่ะ ครับผมไม่รู้นะว่าเป็น wave ไหน wave ที่5แล้ว wave ที่5แล้ว wave ที่5แล้ว ที่5แล้วเฮ้ย warp ได้ โซ warp ได้ระวังด้วยครับผม มันตีแรงมาก แนะนำเลยครับผมให้เพื่อนมาช่วยอ่ะนะฮะโอ้ยจะตายแล้วเนาะ ตายเพราะมึงนะ ตายเพราะมึงนะเนี่ย โอ้ยตายแล้วเนี่ย มาสังเกตก่อน วันเดอร์หัว โอ้ยบอลหน่อยบอลหน่อยบอลหน่อย ปังปังปัง เวทที่6ใช่ป่าวะ เอ้ายัง มึงยังไม่ตายเหรอ ทำไมให้นี่ โอ้ย เวทที่6โอเค มา จัดมา จัดมา มา เอื้อตาย อ้อลืมไปครับผม เขาจะให้เราต่อสู้กับมันอีกรอบแค่3ครั้งเองนะรอบนี้เป็นผมโดนตัด หัวใจไป1ครั้งแล้ว เท่ากับว่าผมได้เล่นอีกรอบนึง ไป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 เอื้อ เค้นก่อนเค้นก่อน เวทที่7ยังไม่พร้อมอ่ะ เดี๋ยว โซลุ ตายรอบหนึ่งแล้ว โอเคครับผม มันจะให้เราเลือกครับผมว่ารอบที่2เนี่ย เราจะออกเลยหรือว่าเรา ก็สามารถดูมอนได้ครับผม มอนนี้มันเกือบตายแล้วว่า โอเคผมขอออกก่อนเลยฮะ เฮ้ย แพ้ซะจนได้ โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ระบบมาใหม่ก็แค่ประมาณนี้ก็พอนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย